สนามเหล็ก วันนี้เรามาย้อนดูเกมใหญ่เมื่อคืนที่เอติฮัดสเตเดียม แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาดิโอลาเปิดบ้านรับสเปอร์สที่กำลังมั่นใจเต็มเปี่ยม และผลลัพธ์ที่ออกมา แฟนเรือใบต้องเจ็บจี๊ดกันทั้งสนาม นาที 35 เบรนนาน จอห์นสันหลุดเข้าไปยิงไม่พลาด พาไก่นำ 1-0 ก่อนที่ช่วงทดเจ็บครึ่งแรก โชอาพาลินยาจะซัดลูกสองปิดกล่องแบบเด็ดขาด ตลอดทั้งเกมซิตี้พยายามเปิดเกมรุกไล่กดดัน แต่เกมรับของสเปอร์สเหนียวแน่นสุดๆ แถมผู้รักษาประตูของซิตี้เจมส์ แทรฟฟอร์ดยังมีจังหวะพลาดที่เกือบทำให้ทีมเสียเพิ่มอีก จบเกมสเปอร์สบุกชนะ 2-0 เก็บ 6 แต้มเต็มจาก 2 นัดแรก ขึ้นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแบบสง่าผ่าเผย ส่วนซิตี้คงต้องเร่งแก้ปัญหาเกมรับและการจบสกอร์ก่อนที่ฤดูกาลนี้จะหลุดมืออีกครั้ง สนามเหล็กจัดให้ทุกความมัน ทุกจังหวะสำคัญของเกมใหญ่แบบนี้เจอกันคลิปหน้า